กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสาธุชนทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ พบกับ iChannel ตอนที่ 90 ประจำวันจันทร์ที่ 29 สิงหาคม 2559 นะครับ เวลาช่างผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ เผลอแป๊บเดียวก็ใกล้จะสิ้นเดือนสิงหาคมกันอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ข่าวทางบ้านเมืองก็ยังคงวนเวียนแต่ข่าวซึ่งล้วนแล้วแต่สร้างความไม่สบายใจมีแต่ข่าวร้ายๆนะครับ เรามาพูดเกี่ยวกับเรื่องของข่าวดีๆที่วัดพระธรรมกายนะครับ ก็ยังคงมีกิจกรรมงานบุญเยอะแยะนะครับ หลังจากผ่านวันธรรมชัย ซึ่งสาธุชนมากันอย่างล้นหลามเป็นหลักหลายแสนนะครับ รถราไม่มีที่จอด และตามวัดต่างๆทั่วประเทศไทยนะครับ ก็มีกิจกรรมงานบุญในช่วงเข้าพรรษานี้นะครับ มีการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรกันหลายวัด มีการตักบาตร มีการถวายภัตตาหาร มีกิจกรรมงานบุญเยอะแยะมากมาย ก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องชาวพุทธชาวไทยทุกคนเลยนะครับ ได้หมั่นสั่งสมบุญกัน เพื่อแข่งกับเวลาซึ่งเราไม่สามารถเอาคืนได้เหมือนสายน้ำที่ไม่ไหลย้อนกลับนะครับ ก็ขอเชิญชวนให้มาสั่งสมบุญกันเยอะๆเลยนะครับ วันนี้ iChannel ตอนที่ 90 นะครับ ผมก็อยากจะขอระบายความอึดอัด ความอัดอั้นตันใจเกี่ยวกับเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งก็หาโอกาสที่จะอธิบายจะชี้แจงมานานแล้ว เพียงแต่ว่าโอกาสยังไม่เหมาะวันนี้เป็นโอกาสเวลาที่เหมาะสม เพราะเรื่องนี้เกิดขึ้นมาเป็นเวลาเกือบ1 ปีแล้วนะครับ วันนี้พี่น้องที่ไม่เข้าใจวัดพระธรรมกายที่ยังหลงเชื่อข่าวที่บิดเบือนใส่ร้ายก็คงจะพอมองเห็นภาพอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ชัดเจนมากขึ้น ผมถึงอยากจะมาอธิบายเรื่องนี้ตามสไตล์ของ iChannel คือข้อมูลที่เป็นจริงจากพิธีกรที่จริงใจและจะพูดกันตามประสาสาธุชนที่มาวัดตามประสาชาวบ้าน จะไม่พูดในมุมของกฎหมายนะครับ เรื่องนั้นก็คือเรื่องที่มีพี่น้องหลายคนที่เป็นแฟนคลับในคลิปของผมนะครับ ได้มาถามว่าพี่ไอคะ พี่ไอไม่เห็นใจสมาชิกของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นที่ได้นำเงินมาฝากแล้วเขาเจอปัญหาเหรอคะ ผมก็ตอบได้เลยนะครับว่าในฐานะที่ผมเป็นชาวไทยเป็นคนพุทธเป็นคนเข้าวัดเนี่ยก็ให้เห็นอกเห็นใจและเข้าใจสงสารเป็นอย่างยิ่ง ใครที่ไม่เห็นใจไม่สงสารก็ไม่ใช่คนแล้วล่ะครับ เพราะฉะนั้นคนเข้าวัดพระธรรมกายทุกคน และส่วนหนึ่งของคนวัดพระธรรมกายก็เดือดร้อนจากปัญหาของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นเหมือนกัน ผมในฐานะลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ขอบอกได้เลยนะครับว่าเห็นใจ และก็เข้าใจ ลองนึกสิครับว่าคนบางคนเก็บเงินมาทั้งชีวิต และก็นำไปฝากเพื่อหวังดอกเบี้ยไว้กินยามแก่ แต่เงินเหล่านั้นต้องมาอาจจะสูญหายหรือเปล่ายังไม่แน่ใจ แต่ตอนนี้ก็มีข่าวดีแล้วนะครับว่าสหกรณ์ได้เข้าสู่แผนฟื้นฟูและก็กำลังจะได้รับการเยียวยา ก็เป็นข่าวดี แต่ในความเห็นใจในความเข้าใจกันเนี่ยก็มีเต็มเปี่ยม และก็ขอแสดงความเสียใจที่มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น แต่ก็หวังว่าทุกอย่างจะสามารถฟื้นฟูและผ่านไปด้วยดี และสมาชิกทุกคนที่ฝากเงินไว้ก็จะสามารถได้เงินคืนได้ดอกเบี้ยกันตามที่หวังเอาไว้กันแต่แรกทุกคนเลยนะครับ ทีนี้มาถึงในส่วนที่มีการใส่ร้ายบิดเบือน มีคนกลุ่มหนึ่งพยายามจะใช้ปัญหาของสมาชิกสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นเพื่อเอามาเล่นงานวัดพระธรรมกายเนี่ยนี่แหละตรงนี้แหละครับที่อยากจะมาอธิบายชี้แจง เพราะสมาชิกเองท่านประธานเองท่านประธานฟื้นฟูสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นเองก็ณวันนี้ก็ได้ขอบคุณวัดพระธรรมกาย ขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยที่ได้รวบรวมเงินของลูกศิษย์นำไปคืนให้กับทางสหกรณ์เพื่อเยียวยาให้กับสมาชิกที่เดือดร้อนไปแล้วพันกว่าล้านนะครับถ้าจำไม่ผิด แต่ ปัญหาที่แท้จริงของสหกรณ์จากการที่คุณสุภชัยศรีสุภอักษร ประธานคนก่อนนะครับซึ่งผมเองก็มีความสนิทพอสมควรกับทางคุณสุภชัยแต่สนิทกันในฐานะที่เป็นลูกหลวงพ่อเหมือนกันเคยไปทำบุญด้วยกันเป็นพี่เป็นน้องกันไม่ได้สนิทในฐานะของผู้มีพระคุณกับผู้ที่รับพระคุณนะครับผมขอยืนยันตามนี้แต่ยอมรับว่ามีความสนิทเพราะคนในวัดพระธรรมกายทุกคนก็จะรู้จักคุณสุภชัยกันเป็นเรื่องปกติแล้วคุณสุภชัยก็เป็นไวยาวัจกรมาหลายปีจะมาบอกว่าไม่รู้จักจะมาบอกว่าไม่สนิทไอ้นั้นเป็นข่าวที่ใส่ร้ายบิดเบือนพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับท่านไม่มีวันที่จะไปบอกว่าไม่รู้จักคุณสุภชัยหรอกครับเป็นเรื่องที่ใส่ร้ายท่านนะครับเป็นข่าวที่ตั้งการที่จะ ทำลายกันเห็นชัดๆเพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องผมอยากจะพูดว่าลองนึกดูสิครับว่า เงินของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยออกไปจากสหกรณ์ประมาณ 19,000 กว่าล้าน แต่เส้นทางการเงินมาที่วัดพระธรรมกายแค่พันกว่าล้านและเป็นพันกว่าล้านที่ได้คืนไปแล้วด้วยแล้วที่เหลืออีกหมื่นกว่าล้านเนี่ยไปบริจาคตามองค์กรต่างๆมีการปล่อยกู้ให้กับบุคคลต่างๆวัดพระธรรมกายไปมีส่วนอะไรด้วยไหมครับ แต่เวลาไปพูดกันก็พูดเหมือนกับว่าเงินทั้งหมดที่หายออกไปจากสหกรณ์เนี่ยมาที่วัดพระธรรมกายจุดเดียว พูดกันเป็นอย่างนั้น หลายคนเข้าใจว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ช่วยเข้าใจด้วยนะครับว่าเงินหายออกไปจากสหกรณ์เนี่ย 18,000 กว่าล้าน 19,000 ล้าน มาที่วัดพระธรรมกายเนี่ย 1,000 กว่าล้านอ่ะผมให้เยอะๆเลย 2,000 ล้าน คืนไปแล้วเกือบหมด แล้วที่เหลืออีก 16,000 ล้านเนี่ยไปอยู่ที่ไหนไปอยู่ที่องค์กรอะไร ทำไมคุณธรรมนูญทำไม DSI ไม่ไปตามทวงคืนเพื่อมาเยียวยาให้กับสมาชิกสหกรณ์กันบ้างครับ นี่คือคำถามของผมที่อยากจะถามไปยัง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ถามไปยังพี่มโน ถามไปยังคุณไพบูลย์นิติตะวัน ถามไปยังท่านไพบูลย์คุ้มฉายา ด้วยความเคารพนะครับ ทำไมไม่ไปตามทวงให้กับสมาชิกสหกรณ์บ้างทำไมตั้งหน้าตั้งตาที่จะมาทวงกับวัดพระธรรมกาย แถมยังขยายไปที่สาขาต่างๆ ทั้งที่สาขาต่างๆของวัดพระธรรมกายเนี่ย เปิดมาตั้งนาน เปิดอย่างเปิดเผยให้ สาธุชนได้ไปนั่งปฏิบัติธรรม แต่สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นเพิ่งเกิดปัญหาเมื่อไม่เกิน2 ปี 3 ปีนี้เอง แล้วมันเกี่ยวอะไรกันครับท่าน แต่พยายามโยงให้เห็นว่าวัดพระธรรมกายเนี่ยเป็นผู้ร้ายเป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้สหกรณ์ล้มประมาณนี้ ซึ่งสหกรณ์ก็ไม่ได้ล้ม และสหกรณ์เองก็มีโครงสร้างการบริหารงานซึ่งชัดเจน มีคณะกรรมการ มีประธาน มีฝ่ายบัญชี มีผู้ตรวจสอบบัญชี แล้ววัดพระธรรมกายเข้าไปเกี่ยวข้องอะไรในกระบวนการบริหารของเขาเหรอครับ หลวงพ่อธรรมชโยท่านก็ไม่เคยออกจากวัดพระธรรมกายไปนั่งอยู่ที่สหกรณ์นะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดช่วยตอบคำถามผมหน่อยว่า ถ้าคุณสุภชัยและหลวงพ่อธรรมชโยสมคบกันเพื่อยักยอกเงินของสหกรณ์เนี่ย ทำไมคุณสุภชัยถึงต้องเอาเช็คมาถวายหลวงพ่อธรรมชโยต่อหน้าคนจำนวนมากๆทำไมคุณสุภชัย ไม่เอาเงินสดมาถวายหลวงพ่อธรรมชโยลับๆหรือทำไมคุณสุภชัยต้องมาด้วยตัวเอง ทำไมหลวงพ่อธรรมชโยต้องรับถวายด้วยตัวเองถ้าคิดจะยักยอกทำไมต้องทำสิ่งเหล่านี้ให้เป็นที่เปิดเผยให้มีหลักฐาน โจรที่ไหนล่ะครับจะปล้นเงินแล้วประกาศว่าข้ามาปล้นปล้นเสร็จทิ้งบัตรประชาชนไว้ให้ตำรวจตามจับตัวเองมีเหรอครับโจรแบบนี้ ผมอยากให้พี่น้อง ที่เป็นกลางๆที่หลงเชื่อข่าวเรื่องสหกรณ์กับวัดพระธรรมกายเนี่ยลองตรองดูอย่างที่ผมพูดว่ามันใช่ไหมครับ มีโจรที่ไหนทำแบบนี้ มีเหรอครับโจรที่เป็นแบบนี้ แต่พี่น้องคิดดูว่าในขณะนี้ปัจจุบันนี้ ประธานฟื้นฟูของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่น ก็ได้ทำงานของท่านจนกำลังเข้าสู่การฟื้นฟูเยียวยา สมาชิกสหกรณ์กำลังจะได้รับการเยียวยา แต่ คดีของวัดพระธรรมกาย จบไหมครับ ยังไม่จบ ยังมีการไปเล่นงานสาขา ยังมีการพยายามที่จะใส่ร้ายป้ายสี เป็นไปได้ไหมครับว่า ผู้ที่ ตั้งใจจะเอาเรื่องนี้มาเล่นเนี่ย ตั้งใจที่จะยืมคดีของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่น มาเพื่อล้มวัดพระธรรมกาย ลองคิดดูสิครับ ถ้าคนเหล่านั้นตั้งใจที่จะช่วยสมาชิกสหกรณ์ที่เดือดร้อนจริงๆทำไมไม่ไปตามเงินจากองค์กรต่างๆทำไมไม่ไปตามเงินจากคนที่กู้เงินสหกรณ์แล้วไม่ผ่อนชำระ ซึ่งเป็นเงินตั้งหมื่นกว่าล้านน่ะ ถ้าได้เงินหมื่นกว่าล้านนั้นมาเนี่ยสมาชิกเนี่ยรับรองว่าได้รับการเยียวยาที่แท้จริง แต่ทำไมไม่ไปตามล่ะครับทำไมมาตามเงินจากวัดพระธรรมกายแค่พันกว่าล้าน และที่สำคัญคืนไปแล้วด้วย แต่ก็ยังให้ข่าวทำนองว่าสหกรณ์มีปัญหาเพราะวัดพระธรรมกาย เพราะหลวงพ่อธรรมชโย วันนี้ผมพูดอย่างนี้ พี่น้องก็ลองตรองดูว่าจริงหรือไม่จริง ใช่หรือไม่ใช่ เขาต้องการที่จะเอาเรื่องสหกรณ์มาเพื่อหาเรื่องวัดพระธรรมกาย ใช่หรือไม่ พี่น้องลองคิดดู ลองทบทวนดู ไอ Channel ประจำวันนี้ไม่ได้แถ พูดกันแบบชาวบ้าน พูดกันแบบคนทั่วไปไม่ใช่นักกฎหมาย แต่อยากจะให้พี่น้องลองฉุกใจคิดดูว่า มันจริงหรือเปล่า ผมยืนยันนะครับว่า ไม่มีใครไม่เห็นใจสมาชิกที่เดือดร้อน แต่ความเดือดร้อนนั้นไม่ได้เกิดจากวัดพระธรรมกาย ไม่ได้เกิดจากหลวงพ่อธรรมชโย อย่าเอามาโยนกันแบบ หน้าไม่อาย ไอ Channel ประจำวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ